ประเทศไทย หกสิบหกล้าน ห้าหมื่น สองร้อยสิบหก คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชากรลด สี่สิบ ล้าน และประเทศอื่นๆ ที่รอบๆเรา จะเท่าไหร่ คิดดูครับ เก็บมาเรามาฝากโดยผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยวันนี้นะครับ พวกเราเคยสังเกตไหมครับว่า โลกร้อนเกิดจากอะไรครับ โลกร้อนเกิดจาก โรลินยาที่ข่าวหรือนักวิทยาศาสตร์ที่เขาลงออกทีวีลงหนังสือไป โรลินยานาลินยากำลังจะมาอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ซึ่งเป็นศัพท์ของภาษาสเปน และก็เป็นศัพท์ของที่เขาใช้ใน คำว่านักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่าโรลินโยนาลินโยนะครับแต่หลักๆของมันก็คือ พลังงาน หลักๆของมันนะครับคือพลังงานว่าทำไมโลกมันถึงร้อนมากมายขนาดนี้ ถึงสี่สิบ สี่บางพื้นที่สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเกือบถึงห้าสิบตลอดหนึ่งเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพิ่งมีว่าพายุเข้าเมื่อวันที่สามพฤษภาถึงเจ็ดนี้อากาศอ่อนลงมาก็คืออากาศไม่ร้อนมาก เนี่ยครับเกิดจากการที่เราใช้พลังงาน ลด ในประเทศไทยหรือลดอยู่แต่ละประเทศของทั่วโลกนี้มหาศาล กำลังการผลิตของรถ แต่ละยี่ห้อก็โปรโมทแข่งขันกันขันกันน่าดูแต่ คนที่มีกำลังพอที่จะซื้อนะครับท่านหันมาใช้รถไฟฟ้าอย่างเช่นเช่นที่ผมใช้นี่ครับทำไมช่วงนี้ผมถึงพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้าเกือบทุกวันเพราะว่าพลังงานส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้ที่ทำให้โลกร้อนมันไม่ได้สะสมมาแค่ปีสองปีมันสะสมมาสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วทำให้โลกโลกร้อนไม่รวมเกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมอีกทั่วโลกไม่ใช่น้อยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกและก็ตึกอาคารที่อยู่ตามเมืองใหญ่ๆ ใช้แอร์กันทั้งนั้นนี่คือทำให้โลกร้อนอย่างมหาศาล แล้วคนที่มีกำลังพอจะซื้อท่านหันมาใช้รถไฟฟ้าบ้างสิครับอย่างน้อยมันอาจจะลดได้ สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี คนมีกำลังพอที่จะซื้อคนรวยนะครับหรือคนมีเงิน มีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับท่านลองหันมาใช้รถไฟฟ้าจากคนกลุ่มนี้ที่มีกำลังนะครับมันจะลดโลกร้อนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะครับว่ามันจะลดได้ไหมผมกำลังซื้อก็ยังไม่ถึงแต่ผมมองเห็นภาวะต่างๆหนึ่งละน้ำมันแพง พลังงานแพงละ ต้องหันมาใช้รถไฟฟ้าแต่มันก็ช่วยได้ในเรื่องของ มลภาวะ ช่วยในเรื่องของ ต่างๆได้หลายอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า รัฐบาล ท่านก็ออกมีนโยบายตรงนี้ออกมาอยู่แต่รัฐบาลก็ลงมาช่วยได้ไม่เต็มที่คือไม่เต็มร้อย เขายังมี ผลประโยชน์กับพวกรถน้ำมันอยู่ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เขาถึง ยังกลางๆอยู่ยังไม่กล้าออกมาเต็มร้อยท่านลองหันมาใช้รถไฟฟ้าดูนะครับที่ผมกำลังชาร์จอยู่นะครับชาร์จอยู่ที่บ้าน จากที่จะต้องเติมน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทต้องเติมชาร์จไฟนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือนหมื่นกับพันต่างกันไหมครับนี่คือลดได้เลยค่าใช้จ่ายสองลดเรื่องมลภาวะแต่คนกับยังเฉยๆกันอยู่ คนยังกลับเฉยๆกันอยู่ซึ่งโลกมันร้อนมีแต่ คิดเป็นเรื่องดวงพระอาทิตย์มันมาใกล้บ้างอะไรมันต่างๆบ้างแต่หลักๆมันอยู่ที่ต้นเหตุมันอยู่พวกนี้ และโรงอุตสาหงานอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่น้อยๆ ที่ผลิต ของโรงงานต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะที่ปล่อย พลังงานพวกนั้นเสียออกไปสู่โลกแต่พวกเราวันนี้เริ่มต้นกันที่การใช้รถไฟฟ้าก่อน วันนี้ ครับคนที่พอกำลังจะซื้อผมก็มีรถน้ำมันเช่นกันแต่ทำไมช่วงนี้ผมจอดเลย นะครับถ้ามีใครอยากซื้อผมขายพวกนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นรถใช้รถไฟฟ้าถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมกับรถไฟฟ้าน้อยมาก น้อยกว่าพวกรถพวกนี้ นะครับถึง ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเชิญชวนให้ทุกท่านมันมาใช้รถไฟฟ้าเพื่อลดความร้อนนะครับถ้าเราใช้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ขอมากทยอยขึ้นไปทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าปีนี้ มลภาวะของเราจะลดลง แม้รัฐบาลหรือสื่อต่างๆไม่ประกาศเหมือนผม แต่อย่างน้อยๆผมเป็นคนเริ่มต้นหรือหลายๆคนท่านอาจจะเริ่มต้นไป ก่อนผมนี้ก็มี ผมเป็นกระบอกเสียงคนหนึ่งเล็กๆที่ไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่คนใหญ่คนโตคนดังแต่ขอฝากไว้ครับ